ไป
โอ้ย
อะไรเจ๊อยู่เนี่ย มามีอ่ะ
น่ากินมาก
ยายมามีอ่ะ แม่ แม่อยู่ในห้องน้ำเหรอ
เจ๊ยะ โอ้โอ้โอ้
อีกแล้วอ่ะ โอ้ยขับรถไม่เป็น ยายโอ้มองกล้อง
เดี๋ยวพยายามนะ จำยาว
มากินข้าวกันเนี่ย
ใจ
สายตึงแล้วพีทพอด
อ๋อใส่ตรง
พอดยืนงี้
อ๋อได้ยืนตรงนู้น
จึ๊กจึ๊กกันเลย
อยาก
โอ้ยฉันก็ยังไม่น่ายกแรงอ่ะ จับไม่ใจอ่ะ ทำไมจับใจอ่ะ อยากแข่งมา
พี่เก็บไปพอดหน่อยครับ เออสายไม่ถึง
บ๊อบ หาตัวเองบึ้มบึ้มตัวเองเบาไปนะจุ๊บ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  เห็นนะพ่อตัวเองบึ้ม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  บา โอ้
ถ่ายว่านี่ นี่อันนี้ แบบ นี่แบบ ก็
บ้าบ้าใครเนี่ย
นี้สิอันนี้ก็ ยาสีฟันกับแปรงสีฟัน ก็มีอะไรอีกก็ไม่เหลือ ป๊าป๊าหันมา จะรีวิวเนี่ย ป๊าจะรีวิว
เจ๋รีวิวนี่พี่ค่ะดิ
นี่
วีวอ
โอ๊ย
วีสาดิ
จริงปะ
วีว
บอกตามตรง
วีวอวี
สาบานว่าใช่
ก็ดิวีวอวี เอาโน่ Stop the road แม่กลับไปแค่ไหนบ้างปั๊บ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 แม่กลับไปดูไปดูนะ
มันคืออะไร
เด้งเด้งเด้งเอา now
คือยาสีฟัน
ชมเนี่ยเอา
กับ
เอา now
น่ารัก
โอ้โหที่คุยไก่ไอ้
เนี่ย
วี จบ มาแล้ว no
ของน้อง
ไม่ปะเอาลงมา ไม่
รถส้มได้รถส้มอีกแล้วป๊าป๊า
อืม
ไปที่ของที่วิสวิสวิส ไปตับ อ ไปตับ ปาจ้ะ
อะไร
ปาจะไปซับโร บีบบีบบีบ
จับ
บีบบีบบีบ บาสตาบีบบีบบีบ
ป้ามานี่
all to the child
ป้าหนูจะ
there is a
ป้านี่เห็นแล้ว
I I
ป้า
N stop the road.
โอเคขอโทษค่ะ
อันนี้
V I 9 no กลับไปโอ้ 9
วันนี้แล้วก็ ใครซื้อหมอนให้
โอ้
ไม่ทาเจก็ไม่บอก บอกช่วงหน้าละกันนะ บอกทุกคน <laughs> บอกช่วงหน้าออกตอนที่กลับบ้านแล้วนะ
Goodbye, go! ตัวนี้โอ้
ไม่บอกว่าใครซื้อหมอนให้
my god ตัวนี้
ใครซื้อให้หนูอีก
อ่ะใครซื้อให้รู้ไหม
ใคร
ปิ๊บอันไหนใครให้
มัม มัม อันนี้ของพีทเอ้ยอันนี้ของพีทเป็นกบนั่นแหละ
ของพอส พอสก็เอา อ๋อของพีท
อันนี้ก็ของพอส
ไม่ใช่
เป็น
แล้วของหนูอยู่ไหนของหนูอ่ะ
ขนรูปหัวใจเป็นรูปนี้น่ารัก
ใครนะไป
แล้วของหนูอ่ะ
ป๊าป๊าให้ดีขยัง
ของหนูคือเจ้าหญิงอ่ะ
อ่าอ่า
อ่ะป๊าป๊า
เป็นขนสีชมพู
ให้ดีขยังนี่เขา
จิ
พี่เกพี่เกพี่เก มา
สวยปะ ทุกอย่างชอบหมดเลยอยากได้หมดเลย
ได้ค่ะจีพอยเท่าดีดิ